มาครับ เราไปต่อกันใน episode ที่ 9 กันเลยนะครับสำหรับซีซั่น2ของเรา เฮ้ย มี auto service ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองดูซิ auto ser นี่มันแปลว่าอะไร โอเคแล้วครับลูกค้าท่านแรก มาแล้วเอาเป็นกุ้งทอด นั่นเองกุ้งชุบแป้งทอดเราต้องนำกุ้งของเรา ไปชุบแป้งก่อน VIP มาฮะ กุ้งชุบแป้งทอดกับกาแฟแล้วก็เฟรนช์ฟรายกับกาแฟ แล้วก็ไก่กับมายองเนส โอ้โห เสิร์ฟนี่เลยเหรอ เปียง กุ้งชุบแป้งทอดก็ยังถือว่างงๆอยู่นะครับ <laughs> มันเล่นแบบเสิร์ฟแบบนี้ โอ้ เฟรนช์ฟรายทอดไก่ทอด อันนี้แล้วก็กุ้ง ก็ โอ้โห มันก็จะ auto เกิน <laughs> มันก็จะ auto เกินไป <laughs> โอ้ยเนาะ กุ้งชุบแป้งทอด <laughs> มัน auto จนพี่ <laughs> พริกหยวกกุ้งทอดเป็นไฟ โอเค <laughs> มันจะ auto ไปไหน โอ้ แขก VIP ของเรานี่ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ มีสายฟ้าด้วย